นี่นะคะ หลังจากที่เรา ฉีดฮอร์โมนทางใบนะคะ ฮอร์โมนนี่ก็จะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะ เราฉีดทางใบนะคะ เราทดลอง ฉีดใส่ ต้นกล้ากะเพราเรานะคะ ก็จะเขียวประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาฉีดใส่นี่นะคะ นี่ ใส่กวางตุ้ง ฉีดใส่กวางตุ้งน้อย ปลูกเป็นกระบะได้ต้นเดียวนะคะ รอดตายต้นเดียว แล้วก็จะมาปลูก เอาฉีดใส่ตัวนี้ ฉีดใส่ผักชี ฝรั่ง ตัวนี้ฉีดใส่ผักชีฝรั่งแล้วนะคะ รู้สึกผลจะลงเม็ดแต่เช้าเลย ตัวนี้เราก็ฉีดใส่นี่เห็นไหม ใบบัวบก ใบบัวบก น่าจะติดรากแล้วแหละ แยกไว้4กระถาง นี่ใส่ใบบัวบกนะคะ ผักชีฝรั่ง แต่ต้นนี้ยังไม่เห็นเป็นยังไงเลยเนี่ย ผักชีฝรั่ง <laughs> ต้นนี้จะออกดอกแล้ว งามแต่นี่แหละ งามแต่อะไรนะ อะไรนะ ไอ้ นางกวัก นางกวักนะคะ นางกวักงามมาก นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ถ้าฮอร์โมนเร่งใบเนี่ย เราฉีดใส่ อะไรนะ กะเพรา มันจะงามเนาะ มันได้ผลนะ ฉีดใส่กะเพราเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดู ต่อมาเราก็จะมาดู ตรงผักชีฝรั่ง ว่าเราฉีดแล้วมันจะได้ผลไหม แต่ใบกะเพรานี้ได้ผล เนี่ยผักชีฝรั่งมันยังมีใบที่เหลืองๆอยู่ ออกดอกแล้ว ตัวนี้ออกดอกแล้วอะไรเนี่ย ฟ้าทะลายโจรของเราออกดอกแล้ว ฟ้าทะลายโจร มันจะมีดอกแล้วค่ะ นี่ ออกดอกแล้วนะคะ ฟ้าทะลายโจร กำแพงก็ร้าวแล้ว นี่ ผักชีฝรั่ง เราเอาต้นมะละกอลงพื้นแล้วนะคะ ปลูกที่พื้นแล้ว ตอนนั้นเราปลูกใส่ในกระถางไว้นะคะ มันโตแล้วเราก็เอามาลงที่พื้น ตัวนี้มะละกอพันธุ์ ฮอลแลนด์นะคะ ปลูกลงที่พื้น ตัวนี้ก็ ใบชะพูนะคะ <laughs> ตรงนี้เป็นป่าใบชะพูเลย ใบชะพูเยอะมาก นี่นะคะ ใบอวบๆแบบนี้เลยนะคะ ใบชะพูใบอวบๆแบบนี้เลย ถ้ามันแก่แล้วมันก็จะมีดอก เห็นไหม ถ้ามันแก่แล้วมันก็จะมีดอกแบบนี้ ดอกขาวๆแบบนี้นะคะ ดอกใบชะพู ถ้ามันแก่จัดๆนะ เขาก็จะมีดอกเขาแบบนี้ เคยเห็นไหมคะ ดอกใบชะพูนะคะ ใบอ่อนๆเขา ใบอ่อนๆเขาจะประมาณนี้นะคะ